เกิดขึ้นอีกคือในลักษณะของการ
จะใช้งานเลย
ทำให้เช่า
กี่วันจากตรงนี้ไป ที่ผมถามไม่ใช่เราจะได้ตามถูกแต่ถามว่าเริ่มงานให้แต่ไม่รู้กี่วัน
เราไม่ได้เคยดองงานนะคะ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าดองงาน
แต่ว่ายัง
เออ
แล้วกัน
ก็คือหนังสือไปถึงที่หน่วยงาน
อ่า
30 วัน
อ่า
30 วันที่เขาจะตอบกลับมา
โอเค คือผมต้องการรายละเอียดที่หมายว่าให้ชาวบ้านเขาได้เดินเดินเรื่องได้ถูก แต่บอกว่าไม่รู้เนี่ยมันก็คือไม่รู้
เขาใช้บริการบ่อย เขาใช้บริการบ่อย
เกี่ยวกับเรื่อง ที่สาธารณะ หมายว่าตอนนี้ ทางชาวบ้านเนี่ย เขารวบรวมกัน ถึงความไม่เป็นธรรมเรื่องไม่ถูกต้องในการจัดสรรที่ดินของผู้ใหญ่บ้าน เพื่อมาร้องในหน่วยราชการให้ดำเนินการ ไป
ตรวจสอบ
พิจารณาในวิธีการดำเนินการ
เคยร้องเรียนที่ไหนมาอีกมั้งเปล่า
เมื่อ2 ปีที่แล้วเคยร้องที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็ทสจ.แล้วก็ที่ดิน 3 ที่
ที่
ถึงครับ เดี๋ยวเราให้
แต่เป็นเช่าเพื่อปลูกพืช
อันนี้คือพื้นที่ส่วนกลาง
ใช่ค่ะส่วนกลางแปลงนั้นแหละ
ที่เลยให้ทำถ้าเกิดใครจะปลูกบ้านปลูกกระต๊อบอยู่ก็คือว่าปลูกทำกินกันไปอีล็อกเนี้ย แต่ว่าเช่าปีละ 1,000 บาทต่อ1 ปี ล็อกไร่
ใช่เป็น
แต่ไม่มีการประกาศแจ้ง
ไม่มีการประกาศแจ้ง
ชาวบ้านได้รู้
ใช่กติกาของชุมชนมันต้องรับรู้กันทั้งชุมชน
ไม่ อันนี้คือประเด็นหลักเลยคือที่เรามาร้อง
ไม่เคยประกาศไม่เคยอะไร
คือมันต้องรับรู้กันทั้งชุมชน
ไม่
แล้วเดี๋ยวพอครับผมขอถามอีกเรื่องหนึ่ง
background
แต่ตรงนั้นอ่ะไม่ได้ใช้เพราะว่า ทางส่วนกลางเนี่ยยังไม่ได้มีกำหนดหลักเกณฑ์มาว่าจะต้องทำวิธีการไหนต้องประกาศยังไงต้องคัดเลือกยังไงเนี่ยเรายังไม่ได้มีขั้นตอนตรงนี้เลยไม่ได้มีในหลักเกณฑ์ก็เลยยังไม่ได้จัดให้ใครค่ะในพื้นที่ส่วนกลาง
ใช่
นะคะ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่แล้วเขาไม่ได้จัดสรรแต่ว่าให้คนไปเช่าแต่จะไอ้คน
ที่ประชุมชัดเจนแล้วถึงคสช.จังหวัดก็พูดแล้วบอกว่าผู้ใหญ่ยังไม่ต้องไปยุ่งตรงนี้
แต่เขาไม่ฟัง
ยังไม่ต้องไปจัดให้ใคร
ตอนนี้เขาไม่ฟังจัดแล้ว เขาจัดแล้วแต่เก็บคนละพัน เก็บค่าเช่ากันในฐานะว่าเป็นรูปร่างว่าให้เช่า
พื้นที่ตรงนี้เป็นขอบเขตไปแล้ว ว่าเป็นพื้นที่เนี่ยที่จะจัดให้กับราษฎรผู้ยากไร้ได้เข้าอยู่อาศัย แต่ในการหลักเกณฑ์การจัดเนี่ยกรมยังไม่ส่งมาให้ไงยังไม่กำหนดมาให้เพราะเขาก็ต้องเข้าคสช.ใหญ่เหมือนกัน ว่าที่จะจัดผู้ยากไร้เข้าไปเนี่ยจะให้กำหนดหลักเกณฑ์ยังไง ตอนนี้ก็เลยยังไม่ชัดเจนตรงนี้ แต่เราได้เสนอขอบเขตไปแล้วว่าพื้นที่ ที่ บริเวณส่วนกลางเนี่ยจะจัดให้กับผู้ยากไร้อยู่
แล้วหลักเกณฑ์และมาตรฐานของการพิจารณาเนี่ย
ก็นี่แหละก็คือปัญหานี่แหละ
จะให้ผู้ใหญ่พิจารณาไม่ได้
ไม่ได้ค่ะมันต้องทำในนามคณะทำงานแล้วก็มีคสช.จังหวัด
ใช่
ที่จะต้องเห็นชอบในการจัด
ใช่
ไม่ใช่ผู้ใหญ่คนเดียวจะไปจัดให้ใครได้
เพราะ 2 ครับ 1 2 3
ด้วย